ขอกราบสวัสดี ทุกท่านที่ความเคารพนะครับ ขอกราบสวัสดีแฟนๆรถแทรกเตอร์ฟอร์ด รถแทรกเตอร์นะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน ขอกราบสวัสดีผู้ที่ให้การอุปการะคุณผมมาโดยตลอดนะครับ วันนี้นะครับวันนี้ผมจะมีโอกาสนะครับได้ ส่งรถแทรกเตอร์นะครับเป็นรุ่น หกพันหกร้อย ตัวแท้นะครับ ที สาม ปลายทางอำเภอพิชัย จังหวัด อุตรดิตถ์นะครับก็ให้หัวหน้านะครับ ที่ อยู่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ในช่วงนี้นะครับท่านใดอยากจะ จองรถไว้ใช้นะครับหรือว่าติดต่อสอบถามเรื่องนี้ก็โทรมานะครับศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หก ยินดีรับใช้ทุกท่านที่ความเคารพนะครับ สำหรับรายการเช็คคันนี้นะครับผมก็เริ่มตั้งแต่นะครับเปลี่ยนซีลกระบอกใบมีดใหม่นะครับ ทำบูชคอช้างนะครับเปลี่ยนบูชคอช้างสองข้างใหม่ เช็คปั๊มโซล่านะครับเช็คปั๊มโซล่าบวกหัวฉีดใหม่นะครับ ทำเครื่องยนต์เปลี่ยนแหวนนะครับตีปลอกเสื้อสูบใหม่ทำบ่าวาล์วไอดีเสียใหม่ให้อย่างดีนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่นะครับ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่ลูกปืนคลัตช์ตับเล็กใหม่ลูกปืนคลัตช์ตับใหญ่ใหม่ เปลี่ยนซีลปลายเกียร์สี่ใหม่ เปลี่ยนลูกยางปั๊มพวงมาลัยใหม่นะครับ เปลี่ยนลูกยาง เต้าพวงมาลัยใต้ถังน้ำมันใหม่ เปลี่ยนกรองอากาศใหม่ นะครับเปลี่ยนกรองอากาศกรองเปียกใหม่นะครับย้ายระบบกรองอากาศใหม่ เปลี่ยนซีลขาเบรกสองข้างใหม่นะครับ เปลี่ยนหมวกเบรกสองข้างใหม่ ปรับเฟืองท้ายเปลี่ยนแหวนรองดอกจอกนะครับเล็กใหญ่ใหม่เปลี่ยนซีลล้อหลัง ข้างซ้ายใหม่ เปลี่ยนซีลล้อหลังข้างขวาใหม่ นะครับแล้วก็เปลี่ยนลูกยาง ปั๊มแดงใหม่ เปลี่ยน control valve ปั๊มแดงใหม่เปลี่ยน safety valve ปั๊มแดงใหม่เปลี่ยน check valve เปลี่ยนพัดวาล์วปั๊มแดงใหม่ นะครับเปลี่ยนลูกยาง ปั๊มขาวใหม่นะครับเปลี่ยนกรองไฮดรอลิกใหม่ เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายใหม่นะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่เปลี่ยนท่อไอเสียใหม่ เปลี่ยนเบาะใหม่นะครับเปลี่ยนเบาะใหม่ เปลี่ยนหลังคาใหม่เปลี่ยนบังโคลนนะครับบังโคลนคู่หลังใหม่ เปลี่ยน ยางหน้าใหม่นะครับเปลี่ยนยางหลังใหม่นะครับยางแท้สี่เส้นนะครับ ระบบไฟใหม่ก็จะมีระบบไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายไฟสปอตไลท์ไฟหลีดรวมแปดดวงนะครับระบบสีใหม่ นี่เป็นรายการเช็คนะครับของ หกพันหกร้อย นะครับ ที สาม ปลายทางอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ราคาขายอยู่ที่ สี่แสน บาทเอกสารพร้อมโอนนะครับเป็นใบอินวอย นะครับเพราะว่า มีผู้ติดต่อสอบถามมามากมายนะครับในเรื่องของการ ว่าลดราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ก็ หกพันหกร้อย อยู่ที่ สี่แสน บาทนะครับเป็นรถเช็คก็รายการประมาณนี้นะครับ เป็นรถเก่าบ้านนะครับมาเช็คใหม่ทำใหม่นะครับช่วงนี้ก็ติดจองอยู่ที่ สี่สิบแปด คันนะครับ ช่วงนี้ติดจองอยู่ที่ สี่สิบแปด คัน ในปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า นี้ก็จะรับจองนะครับถ้าเต็มแล้วก็จะเปิดจองปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ คันนั้นนะคันนั้นเป็นรถเช็คนะครับก็จะไปส่งจังหวัดกระบี่นะครับคันนั้นนะครับ อ่า คันนั้นก็ไปกระบี่นะครับส่วน สามสี่คันด้านหลังนี้ก็จะเป็นรอเช็คนะครับนี่ สามสี่คันด้านหลังนี้รอเช็คนะครับรอเช็ค ส่วนคันโน้นนะครับจะมีโอกาสไป จังหวัดนครนายกนะครับ คันนั้นไปนครนายก คันนั้นไปนครนายกนะครับคันนั้นไป อำเภอชุมพวงนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ส่วนคันนี้นะครับไปอำเภอ วังหินนะครับตัวนี้ไปอำเภอวังหินจังหวัดศรีเกษนะครับ คันนี้ไปอำเภอวังหินจังหวัดศรีเกษคันนี้ไปจังหวัดกระบี่นะครับ คันนี้ไป นครราชสีมานะครับพิมายนะครับ ส่วนคันนั้นไปจังหวัดขอนแก่นนะครับ คันนั้นจำไม่ได้กำลังกำลังทำเครื่องอยู่สามสี่คันไม่รู้ว่าจะไปไปไหนนะครับคันนั้นนะ คันนั้นไปขอนแก่นนะครับด้านโน้นไปขอนแก่น ส่วนคันนี้นะครับไป โคราชนะครับคันนี้นะครับคันนี้ไปสุรินทร์นะครับสุรินทร์โนนารายสุรินทร์คันนั้นไป ชุมพวงนะครับนครราชสีมานะครับ ส่วนรอยเช็คด้านหลังสามสี่คันก็คงจะ มีโอกาสที่จะให้กับลูกค้านะครับที่สั่งจองมานะครับช่วงนี้ก็ติดจองอยู่สี่สิบแปดคันนะครับ ท่านใดสนใจมีรถไว้ใช้ก็โทรมานะครับติดต่อสอบถามนะครับ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หก นะครับยินดีรับใช้ทุกท่านในความเคารพนะครับติดต่อสอบถามเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับบางคนก็โทรมาเรื่องมากมายนะครับแต่ละวันนะครับบางคนก็น้ำมันหมดบางคนก็ โทรมาเรื่องระบบหางไม่ขึ้นนะครับบางคนก็โทรมาเรื่อง เยอะแยะมากมายนะครับแต่ละวันนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความ สนใจหรือว่าให้ผมได้รับใช้นะครับทุกๆอย่างนะครับ ในการจองรถก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ หกพันหกร้อย ตอนนี้ก็อยู่ที่ราคา สี่แสน บาทนะครับ หกพันหนึ่งร้อยสิบ รุ่นหนึ่งก็ สี่แสนสองหมื่น บาท นะครับ หกพันหกร้อยสิบ รุ่นสองก็ สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับรุ่นสามก็ รับจองแต่ว่านานหน่อยนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับ ก็รายการเช็คก็ประมาณนั้นนะครับที่แจ้งมานะครับ สนใจแท็กเตอร์ก็โทรมานะครับศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หกยินดีรับใช้ทุกท่านมีความเคารพนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ขอกล่าวสวัสดีครับผม